เขาจะทำอะไรนะเพื่อนๆนะ อ่ะตักอะไรลูก ไหนก้อนหินเราเยอะแยะ นี่ เอาได้โอ้ยเห็นเอาเวิร์มไม่ได้เนาะไหนดูซิ มันตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
มันยังไม่ตายเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยเห็นเอาเวิร์มไม่ได้เนาะเอาเวิร์มเพื่อนรักเนาะ
นะ
<laughs> เออตักใส่เลย
The way out.
แล้วมั้งพอยัง โอ้เต็ม bucket แล้วนี่ เทเลยอู้ไปลองไปเทดูซิมันเต็มหลุมหรือยังลองไปดูซิ เออหิ้วเอาหูมันเอออย่างนั้นแหละโอ้ดูนะ เทเลยเทกระจายกระจายไปนะลูกเทเลยเอออย่างนั้นแหละโอ้เต็มยัง โอ้ เต็มพอดีเลยใช่ไหมครับ
จริงๆเพราะว่าจริงๆ